เฮ้เฮ้ทุกคน เคยรู้สึกไหมว่าเวลาผ่านไปเร็วมากจนบางครั้งเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างทุกวัน โดยไม่รู้ตัวว่ามันกำลังกัดกินอนาคตของคุณอยู่แบบไม่ทันรู้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 7 พฤติกรรมที่กำลังพังอนาคตคุณแบบช้าๆ และถ้าคุณกำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่คุณอาจจะต้องรีบปรับปรุงด่วน ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงพฤติกรรมที่หลายคนมองข้ามแต่กลับมีผลกระทบมหาศาลในระยะยาวถ้าคุณอยากรู้ว่า 7 พฤติกรรมนี้คืออะไร และจะมีวิธีจัดการกับมันยังไงมาติดตามกันให้ครบ พฤติกรรมที่ 1 การไม่วางแผนอนาคต การวางแผนอนาคต ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ แต่เป็นการรู้ว่าคุณจะทำอะไรในแต่ละวัน เพื่อให้ไปถึงจุดหมายการไม่วางแผนอนาคตทำให้ชีวิตเหมือนกับการเดินไปในทิศทาง ที่ไม่รู้จะไปไหนเมื่อคุณไม่วางแผนคุณอาจจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือเสียเวลาไปกับการทำอะไร ที่ไม่ช่วยให้คุณก้าวหน้าแทนที่จะมีการกำหนดแผนที่ชัดเจนและขั้นตอนที่สามารถทำได้จริงเช่น การกำหนดเป้าหมาย ในแต่ละปีเดือน หรือแม้กระทั่งในแต่ละวันคุณก็จะรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทุกๆการวางแผน จะเป็นการทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรและไปไหนแม้ว่าจะเป็นแค่การทำสิ่งเล็กๆ เช่น การตั้งเวลาอ่านหนังสือหรือการออกกำลังกายทุกวัน ก็ถือเป็นการก้าวไปข้างหน้าในอนาคตที่คุณต้องการพฤติกรรมที่ 2 การมัวแต่คิดถึงความผิดพลาดในอดีต การจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต อาจทำให้คุณสูญเสียพลังในการเดินหน้าต่อไปความผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคนมันเป็นเหมือนบทเรียนที่สอน เราให้รู้ว่าต้องทำอย่างไร ในอนาคตแต่การคิดเกี่ยวกับมันซ้ำๆจะทำให้เราติดอยู่กับความรู้สึกเสียใจ หรือความเครียดโดยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว เพราะอดีตมันผ่านไปแล้วสิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมัน และปล่อยวางไปการปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดพลาด จะไม่ทำให้เราเติบโตหรือพัฒนา คุณสามารถใช้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์เพื่อปรับปรุงตัวเอง และเดินหน้าต่อไปเปลี่ยนความผิดพลาด ให้เป็นแรงผลักดันในการทำสิ่งที่ดีขึ้นแทน ที่จะทำให้มันเป็นข้ออ้างในการหยุดยั้งตัวเอง พฤติกรรมที่ 3 การไม่ดูแลสุขภาพตัวเองสุขภาพเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้าม ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเมื่อมีงาน หรือความเครียดเยอะๆแต่นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ในระยะยาวถ้าคุณไม่ใส่ใจดูแลตัวเองในตอนนี้เช่น การออกกำลังกายการกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือการพักผ่อนให้เพียงพอสุดท้ายมันอาจทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่หนักหนาสาหัสในอนาคตร่างกายของเราต้องการการดูแลทุกวันเพื่อต่อสู้กับความเครียด และแรงกดดันต่างๆ ถ้าคุณเริ่มดูแลสุขภาพในวันนี้คุณจะรู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ สุขภาพที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาว แต่ยังช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น พฤติกรรมที่ 4 การไม่ลงทุนในตัวเองหลายคนมักจะคิดว่าแค่การทำงานให้หนักหรือหาวิธีทำเงินมาให้ได้เยอะๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่จริงๆแล้วการลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆฝึกทักษะใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการหาความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณมีเครื่องมือที่ดีในการจัดการกับชีวิตและการงานได้ดีขึ้นการไม่ลงทุนในตัวเองอาจจะทำให้คุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ตามศักยภาพที่มีอยู่เราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกที่หมุนเร็วนี้ ถ้าคุณยังไม่เริ่มลงทุนในตัวเองวันนี้ก็ยังไม่สายที่สำคัญคือการตั้งเป้าหมาย ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเพื่อให้ชีวิตของคุณไม่หยุดนิ่งและมีความก้าวหน้าอยู่เสมอพฤติกรรมที่ 5 การรอเวลาพร้อมหลายคนมักจะรอให้รู้สึกพร้อมก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างแต่ความจริงคือไม่มีวันไหนที่เราจะรู้สึกพร้อมเต็มที่ 100% ทุกคนต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆและทำมันไปเรื่อยๆความพร้อมมันไม่ได้มาเอง มันมาจากการลงมือทำจริงๆถ้าคุณรอให้ทุกอย่างลงตัวคุณอาจจะต้องรอไปตลอดชีวิตไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบและถ้าคุณกลัวที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างเพราะรู้สึกไม่พร้อมคุณก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยลองคิดดูสิครับว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวหรือลังเลให้เริ่มทำมันก็แค่การฝึกฝนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้น อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพราะการลงมือทำเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดพฤติกรรมที่ 6 การใช้เวลามากเกินไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ในยุคที่ทุกคนมีเวลาจำกัดการใช้เวลามากเกินไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปสิ่งที่เราใช้เวลาทำในแต่ละวันมีผลต่อการเติบโตในอนาคตหากคุณใช้เวลาไปกับการดูทีวีหรือเล่นโซเชียลมีเดียมากเกินไปคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินในขณะนั้นแต่ในที่สุดมันจะทำให้คุณรู้สึกเสียเวลาหรือไม่พัฒนาหากคุณเลือกใช้เวลาของคุณไปกับการพัฒนาตัวเองเช่นการอ่านหนังสือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการออกกำลังกายคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวการจัดการเวลาให้ดี คือการเลือกใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์สำหรับการเติบโตในชีวิตพฤติกรรมที่ 7 การไม่เรียนรู้จากคนอื่นหลายครั้งที่เราเชื่อว่า เราควรทำทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ความจริงแล้ว การเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์หรือความรู้ในเรื่องต่างๆช่วยให้เราเติบโตเร็วขึ้นถ้าคุณไม่เปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่นคุณอาจจะทำผิดพลาดซ้ำๆหรือล้มเหลวในสิ่งที่สามารถหลีกเลี่ยงได้การเรียนรู้จากคนอื่นไม่ได้หมายถึงการเอาอย่างพวกเขาแต่คือการเปิดมุมมองและแนวทางใหม่ๆที่จะช่วยให้เราเติบโตถ้าคุณพร้อมที่จะรับฟังและเรียนรู้จากคำแนะนำหรือข้อผิดพลาดของคนอื่น คุณจะพบว่าตัวเองจะเติบโตขึ้นได้เร็วขึ้น ทั้งในด้านชีวิตและการทำงานวันนี้เราพูดถึง 7 พฤติกรรมที่อาจกำลังกัดกินอนาคตของคุณแบบช้าๆได้แก่การไม่วางแผนอนาคตการคิดถึงความผิดพลาดในอดีตการไม่ดูแลสุขภาพการไม่ลงทุนในตัวเองการรอเวลาพร้อมการใช้เวลามากเกินไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญและการไม่เรียนรู้จากคนอื่น ถ้าคุณเริ่มปรับปรุงพฤติกรรมเหล่านี้ ตั้งแต่วันนี้คุณจะสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะถ้าเราทุกคนร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆ ในทุกๆวันอนาคตของเราจะดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วเจอกันในคลิปหน้า